ท่านก็เข้าใจดี ชะตาของพวกเราถูกผูกมัดไว้กับโลกปีศาจ และเราก็แบ่งข้อมูลที่น่าสนใจกับท่านเสมอ ยังไงก็ตามถ้าหล่อนไม่มาหาเราทั้งที่มีชีวิตบทสนทนาของเราก็เปล่าประโยชน์
แกอีกแล้วเหรอ
And here I
ฉันว่าที่นี่คงจะเป็นที่สุดท้ายที่เราจะเจอกันนะ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เจ้าทำให้ข้าไม่ต้องตามหาตัวเจ้า Bayonetta ยกโทษให้ข้าด้วยเรื่องที่เสียมารยาทและไม่ได้เตรียมการต้อนรับอย่างดี
ฉันมั่นใจว่าครั้งนี้แก
I'm sure you'll be more than hospitable to me this time around.
คงจะเตรียมการต้อนรับฉันเป็น อย่างดีนะพ่อหนุ่ม
ข้ารู้มาว่ามีผู้รอดชีวิตจากการล่าแม่มดครั้งนั้นกำลังต่อต้านเราอยู่ อย่างไรก็ตามการที่หล่อนต้องติดอยู่ในขุมนรกที่เลี่ยงไม่ได้ทำให้หล่อนเป็นวิญญาณผู้น่าเศร้า หากเจ้าเป็นสัตว์ตัวน้อยผู้น่าสงสารข้าจะทำให้เจ้าพ้นทุกข์เด้
บ่นเชี่ยอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
อ
โทษที
I'm sorry.
ฉันลืมบอก สาเหตุที่ต้องล่า
I forgot to mention one of the reasons I hunt your kind.
พวกแกน่ะ แกมัน โคตรน่าเกลียดเกินกว่าจะมาดับ
You're much too ugly not to put out of your misery.
ทุกข์ให้คนอื่นอีก นะรู้ไหม
ท้าทายข้าด้วยศาสตร์มืดงั้นหรือ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัยพวกแม่มดก็ไม่เคยเรียนรู้
กูบอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง หลีกไปเลยไอ้ลูกเจี๊ยบ สวัสดีวันนี้นะวันอยู่เกม Bayonetta โอ้ย Bayonetta ตอนที่ 5 แล้ว มาตีกับบอสฟอร์ติจูเดอร์ฟอร์ติจูโดอื้อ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  เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอโคตรพ่อพลัง เจอพลังว้าว มันกัดไม่ปล่อยด้วย หมุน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  โอเคโดดออกได้ บอสตัวแรกเอ้ยออกมาเอาจิบหายโอ้ย ขึ้นยังไง ยิงมาดิไม่โดนหรอกหลังเสารู้จักไหมสเต็ปหลังเสาอึ๊บอึ๊บ มี air dodge เว้ยโดดไปแล้ว มาเลยมาเลยรอบนี้มาเลยไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วขึ้นมา รอเลย ฮึบ โอเคหลบได้เว้ย ต่อยไม่ได้เลยเลยวะ ไม่ได้เลยเลย ฮึบ นี่ไงอย่างนี้ไง เตะกระเด็นอ้าวล่วงล่วง ตามไปซ้ำ ยังไงจับฮะฮะฮะกิกาตอน ทุ่มไป นี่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  เดี๋ยว ทางไหน ขึ้นทางไหนโอ้ทางนี้อ้าว จิบหายแล้วพื้นถล่ม เฮ้ยโอ้ย เวรเนี่ยเดี๋ยวขอคิงคริมสันก่อน คิงคริมสันไม่ใช่ย้อนเวลาไม่ใช่เหรอวะ Killer Queen Bite the Dust ดิ มาคิงคริมสันอะไร เจอ Bite the Dust กูเข้าไป ฮึบหลบเป็นไงล่ะเท่ไหมนี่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  เดี๋ยวอย่าเพิ่งต่อยรอหลบก่อน มันแหกปากแล้วฮึบหลบได้1 2 3 4เสร็จกูอืด อ้าวล่วงไวเหลือเกิน จับจับ จับจับไม่ได้แล้วไม่ทัน จับไม่ได้แล้วไม่ทัน เฮ้ย ฮึบกระโดดขึ้นมานี่ ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ฮะ อ้าวไปนั่ง ทำไมไม่รู้ อู้เป่าพื้น เป่าอุ้ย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 ชิบหาย โดดโดดโดด โดดทางไหนทางนี้ ทาง ขึ้นไปทางนี้สิจับมา กดอะไร ขึ้นเกาะคางสีฟ้า ดึงมันลงมาไม่กระแทกพื้น ชืดอืดดึงคอดึงหัว บิดชิมครีม อีกรอบไหมอีกรอบไหมจับ ทุ่มไปอีกทีนึง แล้วก็จับดึง ไม่หนักหรอวะ บิดชิมครีมจุ่มนม เอื้อ เรียบร้อยโดนลากลงนรก double door <laughs> double door ดอหายไปข้างนึงแล้วเรียบร้อย มายังไงต่อ คนลงพื้น คนลงพื้นแล้วได้อะไร เฮ้ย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 ลาวาเต็มพื้น ยิบมาไบซาดัสโต Killer Queen Bite the Dust ย้อนเวลาปุ๊บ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  ไม่มีใครมาขัดขวางพลังของ Killer Queen Bite the Dust อุ้ยหู มึงกัดอย่างนี้เลยเหรอไอ้บ้า ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยไอ้เวร ให้ได้ทำอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ ฮะกินยา นี่อมลูกอม อมยาดมเม็ดอมโบลูกอมโบตันโอ๊ย ไอ้นี่ ให้กูกินลูกอมโบตันก่อนไม่ได้ไงวะ ฮะ ฮึโอ๊ยอ้าวโดนอีก โดนบ่อยแล้วเกิน มา ไม่อ้าวไม่โดนเวรทีนี้ หลบเร็วไปอุ๊บอ้าว นี่ก็ไม่ได้เร็วไปนะมึงเอื้อมไม่ถึงเหรอ ฮึบอย่างนี้หน่อยอื้อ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  โอลาโอลาโอลาอ้าว มายังไงต่อ ยังไงซิยังไงซิหนึ่งนี่หนึ่งสองสามสี่เอาหงาย เตรียมตัวครับลงไป จับมัน ดึงดึงดึงหัว จับทุ่มไปหนึ่งทีอีกรอบอ้าวทีเดียว เวรกรรม ยังไงต่อครับ อุ้ยฉีดสเปรย์อะฮะเจอ Killer Queen Bite the Dust Killer Queen ไดซังโนบาคุดันไบซาดัสโต ขึ้นไปเลย ย้อนเวลากลับมาจะกัดอีกไหม ฮึบ ฮึบอ้าว กัดไม่โดนอีกเวนฮึบอู้ เวรกรรม อยู่ไกลๆยังโดนอีกเหรอ เฮ้ยรีบไปหยิบรีบไปหยิบ Killer Queen เกือบไม่ทัน ไอ้ระเบิดไปกี่รอบแล้ว Killer Queen Bite the Dust ย้อนเวลา แก้มืออีกรอบ ยาเหลือลูกอมเหลือเม็ดเดียว เฮ้ยฮึบหลบได้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ต่อยไม่โดนอยู่ดี ยังไงครับเอายังไงสิ ฮึบหลบได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงสวน ยังไงเขาทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพังพื้นอีกแล้ว เดี๋ยวหลบหลบหลบ นี่ไง Bite the Dust กูกดทันเว้ย เจอ Killer Queen Bite the Dust เข้าไป กัดฝุ่นเหรอรู้จักไหมกัดฝุ่นฮะ ระเบิดขั้น3มาเอาอีกรอบ ฮึบ ฮึบหลบได้1 2 3 4อ้าว ต่อยทีเดียวหงายเลยเหรอ ล้มง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ฮะง่ายขนาดนั้นเลยเหรองั้นก็จับทุบไปหนึ่งทีไอ้ไงมังกรเวนไปละ ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง เอาแค่นี้พอ มันจะพังเสาไหมไม่ไงพังเสาจริงๆด้วย เฮ้ย Bite the Dust ใช้แอนิเมชัน Bite the Dust เพื่อ ทำให้เราไม่โดน damage ฉลาดไหมล่ะ นั่นไงเป็นไงเลือดแค่นี้ก็สู้ได้เว้ย ฮะ ฮึบนี่ไง1 2 3 4แต่หมูดาด้าหมูดาด้าสรุปจะเป็นใครกันแน่เฮ้ยเอาลงไปสิเดี๋ยวจับไม่ทันเดี๋ยวจับไม่ทันเว้ยได้จับไม่ทันจริงด้วยมาหน่อยดิทำอะไรละ พี่ทำอะไรครับ ขึ้นไปอีกแล้วเดี๋ยวโดนบิดชิมครีมจุ่มนมแน่มึง ยิงมายิงมา ยิงมาเลยฮึบ ฮึบ ฮึบ โดด โดด ขอนี้โดด จับมา เอาอีกรอบ เกาะคาง เกาะหนวดหน่อยขอเกาะหนวดเขาหน่อยไม่ไง จะโกนหนวดให้นวดคอด้วยอ่ะเผื่อปวดคอจะนวด เดี๋ยวคอเคล็ด เล่นเกมนานเดี๋ยวคอเคล็ด ต้องนวดคอหน่อย บิดชิมครีมจุ่มนมโอริโอ เรียบร้อย เป็นหมันสองข้างไปแล้ว โอ้โหแม่งกลายเป็นไก่ไม่มีหัว ก <laughs> ลายเป็นไก่ไร้หัวเลย เอเวนเลย ไม่เหมือนมังกรเลย อะไรวะเนี่ย เอาถล่ม ชิบหายหมดทั้งโคลอเซียม เอาเฮ้ยเม็ดอมลูกอมโบตันกูหล่น หยิบ ไม่ได้ของห่วง มาดิ ไฟสองว้าวว้าวว้าว ดุรอบนี้ดุ ยังไงยังไง ยังไงอะยังไงฮึบหลบเฮ้ยไม่ติดวิทามด้วยรอบนี้ ดุด้วยดุด้วยไอ้มันเอาจริงมันไม่ติดวิทามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินปากโอ้โหโดนกินปากเจ็บไหมเนี่ย กูเจ็บไหมเนี่ย มาดิ ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนนี่ไม่ต่อยไข่ ไข่มึงอยู่ตรงไหนกันแน่วะ <laughs> หน้ามึงก็คว่ำมาอย่างนี้ ฮะ เฮ้ย Rider Kick เหรอหลบทันเว้ย ใช้ Rider Kick ได้ยังไง มึงไม่ใช่ตัวเอก ต้องเล่นกับเวลาด้วยวะ ฮึบ ฮึบ เวรกรรมไม่ติดวิทไทม์สักรอบเลย เฮ้ยอุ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 ้ยกระแทกมันดุมันดุนี่ไม่กูต่อยฟรีอย่างเงี้ยเลยไม่ต้องรอวิทไทม์แล้วกู อึ๊บโอ๊ยโดนอะไรวะ โหตรงพื้นเองฮึบนี่ไง นี่ ยังไงต่อ ฮึบอ้าว เสือกยิงไม่โดนเอง โอเคโอเคโอเคครึ่งหลอดละครึ่งหลอดละ เฮ้ยเฮ้ยมัน ไม่โดนเว้ย นี่ต่อยไข่เตะไข่ น่วมเอาให้น่วม อุ้ยโอ้โหผมจะตายจะตายแล้ว หลบไม่ทัน เฮ้ย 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 นี่ เฮ้ยโอ้ยอ้าวตายเลยเอ้ยยังไม่ตายเว้ย ยังเหลืออีก เม็ดสุดท้าย อะไรอีกวะเนี่ย แม่ง จับทางยากเหลือเกินแต่ละบอสเนี่ย เฮ้ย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 ทางนี้โดดทับอีก อีเตะขาเตะไข่เอาให้หมด เฮ้ย มันพุ่ง พุ่งเหรอ ยังไงเอา ย้ายข้าง ไม่ เดี๋ยว ดูให้ดีดูให้ดี ดูให้ถี่ถ้วนอึ๊บ นี่แล้วทีนี้มันจะใช้ท่าปล่อยขี้ปากใช่ไหม กลิ่นปากกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก แดกลูกอมฮอนซะต้อง เฮ้ยอุ้ยไคแม็ก นี่ไงทันพอดีมึง ยังไง จับเวียงโยนไปไกลส้นตีนทิ้งขยะให้ลงถังแล้วก็ เรียกลูกมันเลยจ้า มาแล้วกริฟฟอน <laughs> มีกี่ตาวะเนี่ย แหกปากโชว์ไปหนึ่งทีเพื่อความเท่ นี่ สัตว์มัน แดกแดกเจ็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 กไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไม่ไง <laughs> เรียบร้อย แหลกสลาย ละลายเป็นเดลี่ควีน วู้ เล่นสเก็ต ชนไปอีกที นี่ ต้องโพสท่าไม่งั้นไม่ใช่เจ๊บาโย เอื้อ รู้ไหม แกก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะเวลาที่แกกรีดร้องน่ะ
อย่างที่พยากรณ์ไว้ พลังของเจ้า ไร้เทียมทานยิ่งนัก
พยากรณ์เหรอ แนะนำตัวเองหน่อยสิ
ข้า ฟอร์ติจูโด เพียงแค่การเสียสละเล็กน้อยเพื่อการฟื้นคืนชีพของพระผู้สร้าง ขอให้พระผู้สร้างจูบิเลียสประทานพรแก่การเดินทางของเจ้า
ลูกสาวที่น่ารักของข้า ไม่ต้องกลัว ข้ามองดูเจ้าอยู่ตลอด เดินทางต่อซะ
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me.